สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับยานยนต์มาอัปเดตกันอีกแล้วครับ วันนี้เป็นการเปิดตัวรถ Isuzu D-Max Magic Eye ใหม่ ที่เพิ่มระบบ ADAS เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่บนท้องถนนมากขึ้น บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลเปิดตัว Isuzu D-Max Magic Eye รุ่นปี 2023 ใหม่ ชูจุดเด่นด้านความปลอดภัย ADAS Advanced Driver Assistance System ทำงานผ่านกล้องหน้าคู่ 3D Imaging Stereo Camera ในการตรวจจับวัตถุด้านหน้าแบบเรียลไทม์ให้ความแม่นยำกว่าระบบกล้องหน้าเดี่ยวแบบ Mono Camera เสริมด้วยเรดาร์ 2 จุด และเซ็นเซอร์รอบคัน 8 จุด โดยจะติดตั้งเฉพาะรุ่น V-Cross 4x4 และ D-Max Highlander รุ่น 4 ประตูเกรด M โดยราคาอย่างเป็นทางการของรุ่นที่มีออปชันนี้ ก็คือ Double Cab Highlander 1.9M 6AT 4x2 อยู่ที่ 178,000 บาท Double Cab Highlander 3.0M 6AT 4x2 อยู่ที่ 1,109,000 บาท และ Double Cab V-Cross 3.0M 6AT 4x4 อยู่ที่ 1,217,000 บาท ซึ่งราคาจะเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ 25,000 บาท ถึง 35,000 บาท ระบบความปลอดภัย ADAS ใน Isuzu D-Max Magic Eye ใหม่ ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ACC พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go สามารถชะลอความเร็วได้จนถึงจุดหยุดนิ่ง ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ คอยตรวจจับวัตถุด้านหน้า และแจ้งเตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวางอยู่ในระยะกระชั้นชิด และจะทำการเบรกอัตโนมัติ หากผู้ขับขี่ไม่มีการเหยียบเบรกหลังมีสัญญาณเตือน ช่วยลดโอกาสการชนท้ายคันหน้าลงได้ 50%สำหรับ Isuzu D-Max Magic Eye รุ่น Highlander 4 ประตู มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Double Dimension ดีไซน์ Two Tone สีโครมและ Dark Grey Metallic พร้อมไฟท้ายโทนสีเข้ม และกันชนท้ายแบบ Integrate Bumper ชิ้นเดียวกับตัวรถ ติดตั้งล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว และขนาด 17 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ภายในห้องโดยสารเพิ่มความหรูหราด้วยวัสดุ Piano Black และสลับซาตินโครม ดีไซน์คอนโซลหน้าแบบ Sharp Horizontal Layer เล่นระดับกับแผงข้างประตู เบาะนั่งหุ้มวัสดุหนังเทคโนโลยี Coolmax ช่วยลดการสะสมความร้อน และเบาะนั่งคู่หน้าเทคโนโลยี AVEC ช่วยซับแรงสะเทือนและลดความเมื่อยล้า ด้านขุมพลังของรุ่น Highlander 4 ประตู มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 DDI Blue Power Gen 2 รุ่น RZCETC ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที และเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 DDI Blue Power รุ่น 4JJ3 TCX กำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาที รุ่น V-Cross 4x4 Magic Eye ตกแต่งด้านหน้าด้วย front bumper guard สี two-tone พร้อมชุดแต่งสีเทาดำรอบคัน เพิ่มความดุดันของตัวรถ ด้านขุมพลังนั้นก็มีให้เลือกเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 DDI Blue Power รุ่น 4JJ3 TCX ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาที พร้อมระบบ Terrain Command เปลี่ยนจากการขับเคลื่อน 2 ล้อเป็น 4 ล้อ ทั้ง 2H ทับ 4H และ 4L สามารถลุยน้ำได้สูงสุด 80 มิลลิเมตร รุ่น D-Max Cab 4 และ D-Max Space Cab เกรด SDA เพิ่มเติมด้วยหน้าจอ Infotainment ระบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว รองรับ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto ให้ความคมชัดระดับ HD พร้อมกล้องมองภาพด้านหลังขณะถอยจอด ราคาจำหน่าย Isuzu D-Max V-Cross รุ่นปี 2023 ใหม่ อยู่ระหว่าง 882,000 ถึง 1,224,000 บาท รุ่น Highlander อยู่ระหว่าง 733,000 ถึง 1,116,000 บาท รุ่น Space Cab และ Cab 4 อยู่ระหว่าง 635,000 ถึง 705,000 บาท และรุ่น Spark Cab อยู่ระหว่าง 525,000 ถึง 697,000 บาท หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ